สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนะจ๊ะวันนี้ ucl ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่ม
Okay.
โอ้ยเจ็บคอไปหมดนะ เอาวันนี้ตีสามตรงนะไปที่ประเทศที่เห็นชัดที่สุดอย่างเดนมาร์ก <laughs> เดนมาร์กจ้ะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนจะเปิดบ้านดวลกับยอดทีมจากอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหรอ ตรงไหนวะอ่ะไปดูโคเปนเฮเกนนะจ๊ะห้านัดก่อนหน้านี้นะชนะสี่แพ้หนึ่งในทุกรายการถือว่าฟอร์มใช้ได้แมนยูไนเต็ดของเด็กชนะชนะสามแพ้สองก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ
Okay.
นัดแรกที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดยูไนเต็ดชนะมา หนึ่งศูนย์ แบบบุดหวิดเลย ที่องเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าเซฟจุดโทษในช่วงทดเจ็บนั่นเองนะอ้าวตัวผู้เล่นที่เข้าจะลงสนามนะจ๊ะโคเปนเฮเกนวันนี้เดนิสวาฟโรรัสมุดฟอร์แล้วก็จอร์แดนลาสันนะส่วนแมนยูไนเต็ดจับประตูเป็นองเดร
Okay.
the best goalkeeper in the world โอนาน่านะแบ็คขวาใช้อารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมซาเหลือทนวานบิซาก้าฝั่งซ้ายโดโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงหนึ่งเสาธงก็แล้วกันดาโลอชหอไอชิบหายนะจ๊ะคู่เซนแบ็กเป็นเดอะเสืออย่างฮารุมากวาจับคู่กับจอห์นนี่ไอจอนเอเวนส์นั่นเองนะตรงกลางโซฟิยานเดอะล้วงอัมราบัตนะจ๊ะเล่นร่วมกับสกอตบอลแรกคืออะไรปกตั้งทำไมอยากปะทะกับทุกคนไงแม็กโทมิเน่และมิดฟิลด์ตัวรุกอย่างบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงนะทางซ้ายใช้มาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ดทางขวาอเลฮันโดกานาชายกานาโชอาจจะสลับปีกกันเล่นได้คู่นี้นะและของหน้าตัวเป้ารัสมุสเดอะพักพิงฮอยลุนนะจ๊ะโดยคู่นี้เนี่ยนะยูไนเต็ดบุกไปบังคับชนะหนึ่งประตูพวกแกโอเค
Okay.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สองประตูห่างเมื่อไหร่โอเคฟินเฟอร์
Okay.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่เราดูแล้วพวกเขาต้องเน้นเกมนี้สุดๆเพราะถ้าชนะโอกาสเข้ารอบยังคงอยู่ยังคงได้ลุ้นในอีกสองนัดสุดท้ายแต่ถ้าเสมอหรือแพ้เนี่ยโอ้โหโอกาส bye bye มีสูงเลยซึ่งโคเปนเฮเกนเองก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะในมุมเจ๊ดำแต่ก็เล่นดีอยู่ยูไนเต็ดน่าจะบุกเก็บสามแต้มได้อยู่ที่ว่าสกอร์จะขาดหรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเคเอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมันได้ทุกช่องทางของฉันเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย
Okay.
YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ TikTok กับ Instagram ไป follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองนะอย่าหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันโอเคเจ๊ดำมาใหม่วันพรุ่งนี้ไปเว้ย
Okay.